สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Online นะครับเซิร์ฟ JELLOPY นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดงูดำให้ดูครับผมเพราะว่ามีหลายคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเจ้าการ์ดงูดำตัวนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง โอเคก็คือเจ้าตัวนี้ครับเจ้าไซวินเดอร์ความสามารถของการ์ดใบนี้เนี่ยคือมีโอกาส 5% ที่จะโจมตี ด้วย Double Attack กับอาวุธทุกชนิดนะครับผมเขาเขียนเอาไว้อย่างนี้แต่ว่าผมจะบอกว่าอาชีพที่เหมาะที่สุด ใน patch นี้ที่ควรจะใช้เนี่ยคือโจรนะครับผมคือ Thief ดังนั้นอาชีพอื่นเนี่ยที่เอาไปใส่เนี่ย มันจะไม่ติดนะครับมันติดน้อยมาก เหมือนกับว่าเอาง่ายๆเลยถ้าคุณเอาไปใส่โจรคุณจะได้ Double Attack ในเลเวล10แต่ว่าถ้าคุณเอาไปใส่อาชีพอื่นเนี่ยคุณจะได้ Double Attack เลเวล1ดังนั้นอัตราการติดเนี่ยมันจะต่างกันมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โดยช่วงแรกเนี่ยผมจะเปิด ให้ดู นักธนูก่อน ไม่เอาดีกว่าเอาโจรก่อนดีกว่าครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ นี่ครับโจรเลย ใส่ธนูบวก7แล้วก็การ์ดไซวินเดอร์ ตามนี้เลยครับผม และเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าเป็นเจ้าอาชีพโจรเนี่ย เวลามันยิงเนี่ยมันติดบ่อยแค่ไหน เห็นไหมครับผม ยิงนี่บอกเลยถ้าจะติดทุกดอก ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทำการยิงให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เห็นไหมครับจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเป็นโจรเนี่ย มันติดเกือบจะทุกดอกเลยจริงๆเพราะว่าในตัวโจรเนี่ยมันมี Double Attack Level 10 เป็น Mastery อยู่แล้วครับผม ดังนั้น เวลาเราใส่การ์ดเข้าไปเนี่ยคุณสมบัติของมันก็เท่ากับว่า มันได้เลเวล10ไปด้วย เห็นไหมครับ ยิงเนี่ยบอกได้เลยว่ามันติดกับทุกดอกจริงๆ โอเคก็ไว้เท่านี้เจ้าตัวโจร โอเคเดี๋ยวเรามาดูนักธนูกันต่อว่านักธนูใช้แล้วเป็นยังไง อันนี้ก็คือนักธนูครับผม ผมก็ขึ้นไปยิงที่พีระมิดให้ดู โอเคใช้ธนูอันเดียวกัน เห็นไหมครับ ไซวินเดอร์เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยว ลองดูความต่างของมันว่า ไอ้เจ้านักธนูใช้เนี่ยแล้วมันเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรกากเลยครับ ไป เดินหามอนสักหน่อย เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ เห็นไหม ไม่ติดเลย ไม่ติดเลย ตัวนี้ไม่ติดเลย ลองดูอีกตัว ติดมาแล้ว1ครั้ง 2ครั้ง เฮ้มอนมันหายไปไหนหมดวะ โอเคโหนี่เยอะเลย เห็นไหมครับ ติดแล้ว1ครั้ง แล้วก็หาย ติดมาอีก1โอ้ยกว่าจะติด ลุ้นกัน น้ำตาแทบไหล เราลองนับจำนวนครั้งดูเลยนะครับผมจำนวนครั้งที่มันกระแทกใส่มอนเนี่ย ดูได้เลยครับ มันแทบไม่ติดเลยจริงๆครับผม อันนี้ผมจะเบิ้ลเองนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปหามอนยิงกันชัดอ่ะ นี่แหละ ดูเลยครับผม เห็นไหมครับ ยิงกันเป็น10อ่ะ แม่งไม่ติดบางทียิงจนมัมมี่ตายเลยครับ มันก็ไม่ติด แล้วก็ผมลองเอาไปใส่กับนักดาบแล้วก็เหมือนกันครับผม มีค่าเท่ากัน ดังนั้นการ์ดงูดำเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับอาชีพโจรอย่างเดียวครับผม สำหรับเซิร์ฟเจราปี้แล้วก็ patch ณตอนนี้นะครับผม อาชีพอื่นนี่อย่าได้แหยมซื้อมาใช้เลยครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ครับผมขึ้นเอาไว้ให้ดูอีกสักครั้ง นี่ครับสำหรับการรีวิวเจ้าการ์ดงูดำ ก็ประมาณนี้ครับผม อย่างที่ผมบอกครับสรุปให้เลยว่าอาชีพที่เหมาะในการใช้ตอนนี้คือ โจรหรือทีฟครับผม ซึ่งแจ่มมากในการใช้ โอเคครับ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยครับผม เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอดูคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย